ตรงกระจกตรงนี้แล้วก็ แค่กำลังเล็งอยู่ว่าอยากจะซื้อที่ตรงไหนบ้าง เอาไปทำธุรกิจอะไรให้เจ้าคุณแม่บ้าง ว่าจะเชียงใหม่ คิดอยู่ว่าจะ ควานซื้อที่ตรงไหนบ้าง ใจจริงอยากซื้อหมดเลย แต่ว่ากลัวเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่าเอา ตื่นเช้ามามันเป็น feel อยากใช้เงินเลย ว่าแต่หวยออกอะไรงวดเนี้ย มีใครมีเลขบ้าง <laughs> คิดไม่ทัน ไล่ออกไปแล้ว แต่เมื่อเช้าหนูดีเอาน้ำเต้าหู้มาให้ก็เลยใจอ่อน บอกหนูดี อย่าทำอย่างนี้อีกนะ เสี่ยไม่ชอบ เราจะเมาแค่ไหนเราต้องอาบน้ำนะ เมื่อเช้าหนูดีเอาปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้มาให้ก็เลยโอเคใจอ่อน รับเข้ามาใหม่ เอาใหม่ เลขอะไรอ่ะ เลขห้องมันลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่งมันจะมาไหมอ่ะ สามหนึ่งหกน่าจะเลขหก ลงขึ้น sorry เลขอะไรดีอ่ะ นี่เริ่มเครียดละ ถ้าพูดถึงเรื่องหวยนี่คือเสียไปก่อนนะ Engfa มาละ นี่คิดว่านี่จะเล่นเลข งวดที่แล้วออกอะไรบอกหน่อยดิ งวดที่แล้วหวยออกอะไร อ๋อหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แล้วเผลอวันนี้หนึ่งแปด มีสิทธิ์ ไม่หนึ่งแปด ก็หนึ่งห้า หนึ่งแปดหนึ่งห้าเนี่ยอันตรายมาก จริง ไม่หนึ่งแปดก็หนึ่งห้า นี่ยังคิดเลยว่ามันจะออก เลขเรางวดที่แล้วหรือเปล่าหกหนึ่งแปดเนี่ย มันมีสิทธิ์เป็นไปได้ เชื่อมั่นไว้ใจเป็นไปได้ ลงมือทำ นี่ถามเขานะว่าส้มเนี่ย เป็นปลูกจากที่ไหน ถ้าไม่ใช่ส้มจากแคนาดานี่กินไม่ได้ ไม่ชอบ ถามมาว่าเนี่ยผลไม้ที่เอามาเสิร์ฟให้เมื่อเช้าเนี่ย มาจากที่ไหนบ้าง ก็บอกเขาว่าถ้าไม่ใช่จากแคนาดา เรากินไม่ได้ มันแสบคอ